วิธีการที่หนึ่ง เด็กๆนะคะ เตรียม กระดาษ เอ สี่ มาหนึ่งแผ่นใช่ไหมคะคุณครูน้อยอ่ะ
ค่ะหนึ่งแผ่นค่ะ
อ่ะเชิญคุณครูน้อยนะคะคุณครูน้อยกันนะคะ
อ่ะ
อ่าเรามาใกล้ๆกันพับครึ่งค่ะ
ต่อไป พับครึ่งแนวนอน
พับครึ่งแนว แนวนอนอันนี้แนวตั้งอย่างนี้ก่อนเนาะ
ค่ะแนวตั้งก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราจะพับให้เป็นสี่ส่วนนะคะ พับเข้ามาอย่างนี้
แบบนี้เลยนะคะ
เสร็จแล้วพับครึ่งลงไปอีกค่ะ
อ่ะ
พับครึ่งลงไป
ได้แล้วค่ะ
เราก็จะได้สี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็กๆมาแล้วใช่ไหมคะ อ่า นี่คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะ เปิดออกค่ะ
เปิดเลยนะคะ
กางกระดาษออกไปเล
ทาดาดา
ย โอ้โห ได้แบบนี้แล้วทำอย่างไร เราใช้ไม้บรรทัดช่วยค่ะ ใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นตรงกลาง ขีดเส้นตรง แบบนี้นะคะ
แบบนี้เลยนะ
ขีดเส้นตรงก่อน
เส้นตรงเลย
เด็กๆทำได้ค่ะ ไม่ใช่เรื่องยากเลย เด็กๆใช้ไม้บรรทัดเป็นแล้วทุกคนนะคะ ต้นคือเลขศูนย์นะคะ
ตอนนี้ได้เส้นตรงนะคะเด็กๆค่ะ
ได้เส้นตรงแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มเขียนจาก เขียนขีดไว้ทั้งหมด
อ่ะ
เริ่มศูนย์ก่อนเนาะ
ทั้งหมดกี่ชิ้นกี่เส้น
สิบขีดนะคะ เริ่มจากขีดที่หนึ่ง เราจะได้แบบนี้ทุกคนคุณครูสอนเด็กๆทำเส้นจำนวนก่อนนะคะ เด็กๆจะได้ขีดเองทำเองได้นะคะ โอเค เริ่มจากเลขศ
ศูนย์ก่อนนะอ่ะ
ูนย์
คุณครูก็จะเอาเล็กนิดนึงอ่ะดูซิหนึ่งสอง
ไม่ยากค่ะ เด็กๆลองทำดูนะคะ ผิดก็แก้ไขค่ะ ทุกอย่างแก้ไขได้นะคะ
ค่ะ อ่ะจะเอาให้พอดีดูซิเอาเล็กลงกว่านี้นิดนึง
อ่าเริ่มต้นจากศูนย์
สามแล้วก็สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบก็ไม่เป็นไรนะคะ
สิบ อ่า ได้แล้ว
โอ้ก็ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
เห็นไหมคะ แค่นี้เด็กๆก็จะ
ได้ค่ะ นี่แบบนี้เลย
ได้เส้นจำนวนที่เด็กๆจะได้ใช้แล้ว หนึ่งแผ่นสามารถทำได้หลายเส้นนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ทำได้แค่เส้นเดียว ใช้กระดาษให้คุ้มคุ้มค่านะคะ
ได้แล้ว
หลังจากนั้นนะคะ เด็กๆก็ทำตามโจทย์ที่คุณครูปุ๊กจะให้ในวันนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง เดี๋ยวครูปุ๊กจะลงในใบงานนะคะ เด็กๆวันนี้เด็กๆจะต้องขีดเส้นจำนวนทั้งหมด กี่เส้นดีคะ กี่ข้อดี
เอาห้าเส้นดีไหมคะห้าเส้น
ห้าเส้นห้าข้อเลยนะคะ
ห้าเส้น จ้ะ
ข้อที่หนึ่ง
อ่ะข้อที่หนึ่งเลย
สองบวก
บวกเท่าไหร่คะ
สามค่ะ
อืมข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่ง
ถ้าทำได้ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูนะคะ
จ้ะ
ข้อที่สอง เอ
เอาเท่าไหร่ดี
เท่าไหร่ดีคะ สาม
บวก
บวก เจ็ดค่ะ
ค่ะสามบวกเจ็ดค่ะ
สองข้อแล้วนะคะ
มาดูซิว่าคำตอบจะได้เท่าไหร่
สองข้อแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ
เลขอะไรบ้างคะ
สี่ บวกห้า
อืม
ถ้าเป็นเส้นจำนวนเด็กๆจะทำได้อย่างไรนะ จะทำแบบไหนนะ
นั่นสิ
คุณครูอยากเห็นผลงานเด็กๆมากเลยค่ะ ข้อต่อไปข้อที่สี่แล้วนะคะ ข้อที่สี่
เท่าไหร่คะ อ่าสองบวกกับ
สอง บวก หกค่ะ
หกนะคะ ไม่ใช่เก้านะคะ เด็กๆค่ะ
เลขหกนะคะเดี๋ยวคุณครูจะถ่ายรูป
จ้ะสองบวกหกค่ะ
คำถามส่งไปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ
เลขอะไร
เก้า
บวก
บวกหนึ่งค่ะ ทั้งหมดห้าข้อนะคะ ถ้าเด็กๆทำเป็นเส้นจำนวนแบบนี้ได้แล้ว ทำตามตัวอย่างที่คุณครูให้นะคะ
ค่ะ
แล้วเด็กๆก็ ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสร้างอัลบั้มไว้ในห้องให้นะคะ ทำช่วงที่ว่างนะคะ เปิดคลิปดูได้ตลอดเวลานะคะ
ค่ะ
แล้วเรามาพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ